แต่ซองสามนี่ชัดเจนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่วัน
ซองสามนี่ลูกก็สบาย เดินสบายจนลืมอะค่ะลืมว่าตัวเองเคยปวดขา
ค่ะ ค่ะ
ทานแบบผงค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
การเดินดังก๊อบแก๊บมีบ้างไหมคะ
มันก็หายไปแล้วค่ะ เวลาทานสองกล่องมันก็หายไม่ดังแล้ว เวลาเดินขึ้นบันไดเดินทำกับข้าว
มันมีอาการปวดเข่าเจ็บในข้อเข่า
ก่อนทานดีบูนเนี่ยป้าเอื้อมทานตัวไหนมาก่อนคะ ดูแลแบบไหนคะ
ก็กินยาแก้ปวดทั่วไป มันก็ไม่ดีขึ้น
ทำยังไงถึงตัดสินใจมาทานดีบูนคะ
ก็มีคนเขาแนะนำก็เลยลองดู
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
มันก็ดีขึ้น หัวเข่าอาการหัวเข่าไอ้
ไอ้ที่ดังก๊อบแก๊บ
มันหายไป
หายไปเลยเหรอคะป้าเอื้อม
หายไป
ปวดเข่าเดินไม่ได้เลย ต้องไปหาหมอ
ค่ะ
หมดเนาะผู้หญิ
ค่ะ
งเรานะพอเมนหมดนะ
ค่ะ
ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เอ็กซเรย์ว่ากระดูกเสื่อม
ค่ะ
กระดูกเข่าเสื่อม แล้วก็วัดมวลกระดูกเนี่ย บางมากมวลกระดูกบางมาก
ค่ะ
หมอนัดวันผ่าตัดเลย
ค่ะ
หมอนัดคิวให้เลยวันผ่าตัดเลย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็คุณหมอก็จัดยามาให้นั่นแหละ ก็กินยาคุณหมออยู่ รอบสองไม่ไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> พอกินยาคุณหมอได้ดีแล้วก็ไม่ไปแล้ว แล้วแต่ทีนี้ก็มาปวดมาปวด
ค่ะ กลับมาปวดอีกรอบนึง
กลับมาปวดมาก ปวดมากก็กินยา
ค่ะ
เนาะ
หลายอย่าง
หลายอย่าง
ค่ะ
ยานู่นนั่นนี่ใครแนะนำกินหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ปวดมาก
ค่ะ
ปวดมากแล้วโมโหค่ะโมโหเลยปรึกษากับลูก
ค่ะ
ปรึกษาลูก แม่จะนี่แหละจะกินดีบูนนี่แหละเป็นไรเป็นกันว่างี้เนาะ
ค่ะ
เป็นไรเป็นกันปรึกษากับลูกมา
ค่ะ
ก็โทรสั่งเลย
ค่ะ
<laughs> โทรสั่งเลย โทรสั่งดีบูนเนี่ย
ค่ะ
ซองแรกนะคะซองแรกก็ไม่รู้สึกนะซองแรกอะ
ค่ะ
ซองสองก็นิดนึงแต่ซองสามนี่ชัดเจนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่วัน
ซองสามนี่ลูกก็สบาย ลูกก็สบาย
ค่ะ
ไม่ต้องหาอะไรละ
ค่ะ เมื่อก่อนลุกนั่งได้ปกติไหมคะ
ลุกนั่งก็โอ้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 อ่ะอ่ะอ่ะช่วยด้วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันเพราะตัวเองอ้วนเนาะตัวเองอ้วนด้วยแหละ
<laughs> ค่ะ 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 แล้วตอนทานดีบูนรู้สึกว่าดีขึ้นกล่องที่สองแล้วอาการเป็นยังไงคะท่านั่งท่าเดิน
ถ้านั่งเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินสบายจนลืมอะค่ะลืมว่าตัวเองเคยปวดขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนข้างบ้านเอาเอาเอาไหนบอกปวดขาลืมตัว
ค่ะ
เพราะมันไม่มีอาการอะไรแล้วอะค่ะ
ค่ะ อาการก๊อบแก๊บมีไหมคะพี่วัน
ไม่มีค่ะก็แก๊บนี่ไม่มีเลยที่
ค่ะ ตอนนี้นั่งยองๆได้ไหมคะพี่วันลองนั่งยองๆให้แควดูอีกนิดนึงค่ะว่าทานดีบูนแล้วนั่งยองๆเป็นยังไงค่ะ
นั่งยองๆได้ค่ะ นี่ เห็นไหม นี่เขานั่งสบาย นี่
โอ้สุดยอด
นี่เห็นไหม นี่
ค่ะ
นั่งลุกสบาย นั่งลุกไม่โอยอะค่ะไม่ค่ะไม่พูดคำว่าโอยแล้ว
ค่ะไม่โอยไม่โอยเหมือนก่อนนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้พี่วันทานไปกี่กล่องแล้วคะ
3 กล่องอะค่ะทานดีบุญไป 3 กล่องค่ะ
สามกล่องเนาะ ค่ะ รู้สึกว่าประทับใจใช่ไหมคะ
ประทับใจมากไม่ทรมานนะคะ
ค่ะ อยากจะแนะนำคนที่กำลังศึกษาหรือคนที่มีความกลัวในการทานดีบูนอยากแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่ารอช้านะคะ มันทรมานตัวเองค่ะ มันทรมานมันเจ็บมันปวดเนี่ยค่ะหาดีบูนให้ไวเลยค่ะ ดีบูนช่วยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนทานดีบูนคุณยายมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดเข่าเข่าตึง มันลงแข้งลงขา เวลาเดินเดินยากมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บขึ้นบันไดก็ยากเวลาไปทำกับข้าวยืนนานก็ไม่ได้มันเข่าตึงงอขาก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ หลังคุณยายทองทานดีบูนเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้น
การเดินดังก๊อบแก๊บมีบ้างไหมคะ
มันก็หายไปแล้วค่ะเวลาทานสองกล่องมันก็หายไม่ดังแล้วเวลาเดินขึ้นบันไดเดินทำกับข้าว
คุณยายทานแบบนี้ใช่ไหมคะ1กล่องของเราเนี่ยนะคะมี5ซองค่ะให้คุณยายชงลองดูนะคะว่าเป็นยังไงชงดื่มกับน้ำอย่างนี้ทุกวันกินง่ายไหมคะคุณยายกินเป็นยังไงบ้างคะ
กินง่ายค่ะ
มีรสขมไหมคะมีรสชาติขมไหม
ไม่มีขม
กลิ่นเป็นยังไงคาวไหมคะ
ไม่คาวค่ะ
โอเคกินง่ายเนาะแบบนี้นะคะ
กินง่ายทานง่ายค่ะ
ลองทานให้ดูเลยค่ะลูกค้าหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าดีบูนรสชาติเป็นยังไงบอกเลยนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ขมไม่คาวนะคะไม่มีกลิ่นนะคะกลิ่นอ่อนๆทานง่ายทานเลยนะคะวันละ1ซองนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้เข้ากล่องที่เท่าไหร่คะคุณยาย
กล่องที่3ค่ะ
แนะนำดีบูนไหมคะสำหรับคนที่ดูอยู่อยากให้ทานไหมคะ
ใครเป็นนี้ปวดเข่างอเข่ายากอยากให้ทานจะได้หายเหมือนยายค่ะเหมือนยายทอง
ค่ะ ก่อนทานดีบูนมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ มันมีอาการปวดเข่า เจ็บในข้อเข่า
ค่ะเวลาเดินเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ค่ะเป็นมานานหรือยังคะป้าเอื้อม
เป็นมา2 ปีกว่า
ก่อนทานดีบูนเนี่ยป้าเอื้อมทานตัวไหนมาก่อนคะดูแลแบบไหนคะ
ก็กินยาแก้ปวดทั่วไป มันก็ไม่ดีขึ้น
แล้วทีนี้ป้าเอื้อมทำยังไงถึงตัดสินใจมาทานดีบูนคะ
ก็มีคนเขาแนะนำก็เลยลองดู
ทานไปกี่กล่องคะป้าเอื้อม
2 กล่อง
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
มันก็ดีขึ้น หัวเข่าอาการหัวเข่าไอ้
ที่ดังก๊อบแก๊บ
มันหายไป
หายไปเลยเหรอคะป้าเอื้อม
หายไปจ้ะ
แสดงว่าดีขึ้นเนาะตอนนี้ทานแบบเม็ดบำรุงอยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะป้าเอื้อม
ค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ 2 ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ใน1ซองใน1กล่องอะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะดิฉันประทับใจในตัวดีบูนดีบูนดีจริงๆค่ะ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้าน แต่ก่อนเคยขายกับข้าว เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้าน เพราะว่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดทรมาน
ครับ
ต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ย ยกไม่ได้นะ ยกขาลงมาอย่างนี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆ ไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โห ร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย บวมหมดเลย บวมข้างนี้แล้วก็จะทำยังไง
ครับ อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้ว เพราะว่าไปไม่ไหว ป้าก็เปิดเฟซดู เอ๊ะ ลองดูซิ เพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะ แต่มันไม่หายไง ป้าก็เลยเปิดเฟซดู ลองยี่ห้อดีบูนดูซิ
ครับ
มันดีเนี่ย มันไม่ปวดแล้ว
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้ว เดินสบายแล้ว ออกไปข้างนอก คนก็ถามว่า ไหนว่าไม่สบาย บอกโอ้ย ค่อยชั่วแล้ว
แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2กล่องทานต่อเนื่อง
พอมั่นใจ
ถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอก เราก็ไม่ค่อยมีเงิน เราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ
คุ้มค่า
ครับ
แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs>
เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ยกินน่ะ
ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
เป็นเองใช่ แฟนยังบอกเก่งดีเนาะหายไว ถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลย
นะครับอันนี้
รับรองหายไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ย เดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้ โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้สบายมาก
ครับ จากที่ต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุก
ใช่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 
เดินได้สบายเลยได้เลย
ทานได้เลยเชื่อเถอะไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้ นี่
ผมเรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะเกษียณมาประมาณ20 กว่าปีแล้ว
คุณลุงเป็นนักแสดงด้วย
แสดง
ค่ะ
หลาย
หลายๆเรื่องนะคะ
เรื่อง
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
พระนเรศวร
พระนเรศวรอ๋อแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนีคะ
เป็นเจ้าเมืองคลัง ม ครับเรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะมันปวดนะการทรงตัวไม่ดีมันก็จะล้มเสียงกระดังก็แก๊กขึ้น
มัน เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
กระไดลงกระไดก็ลำบากตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหวมันจะแข็งมันมาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบ2 เดือนการเดินไม่ปวดการเคลื่อนไหวเดินได้เดินได้เดินได้
ขึ้น เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลย
เดินได้เดินเดินได้
มีความสุข
รู้ผลประมาณ10 วัน
ถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็ม100เลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะผมทาน มาหลายขนาดแล้ว
ทานมาหลายขนาดตอนนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
มันไม่ใช่นะ
walker แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้า
มันต้อง ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว
ตายขึ้นได้สบาย คนเดียวเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้ากินตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้
และตัวนี้ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อทิ้งไม้เท้าได้เลย
ทิ้งไม้เท้าเลย
ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขัน3ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้าง
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
ลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน เริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุดพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ยการที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้างระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยง้าง
อ๋อ อ๋อ ล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วยง้าง
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อะเป็นเองเลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูนคะ
คุณณชาลีเนี่ยแนะนำเขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินแต่นี้มันปวดมากอะค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะอืม ค่ะ
มันเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลยกินลองกินดูลองกินดู
อ่า
ทานไปแล้วรู้สึกว่ามันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหน
เวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวดมันดีขึ้น
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไป2 กล่อง
2กล่องเพียงแค่2 กล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
2 กล่อง ค่ะ ค่ะขอบคุณดีบูนพี่ติ๊กเองนะคะก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้ลองพิสูจน์นะบอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้องทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเองซึ่งตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้
ค่ะ ลองกินเองกับตัวเอง
ผลจริงๆ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วล็อกน้ำก็จะออกสีเหลืองๆผงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ
เหมือนอยู่
ก็จะหอมๆ
หอมค่ะ
ละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อเสื่อมค่ะอาการนิ้วล็อกอาการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่กระดูกทับเส้นทานดีบูนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า 60 ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นั้นลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้ง2ตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูน เมื่อการทานโกเลจินและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณ3อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูนนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ยแต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูนเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเอง มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูนหรือโกเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะสองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสำหรับดิฉันแล้ว 100% เลยค่ะ คะแนนเต็ม100ดิฉันให้100เลยค่ะ ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในดีบูนและโคเลจินเลยค่ะ ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการที่รักษาและซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอน ขอยืนยันค่ะว่าทั้งโคเลจินและดีบูนนี้ดีจริงๆค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนที่มีอาการปวดเข่า งอเข่าไม่ได้ เข่าเสื่อม เข่าตึง ปวดหลัง ปวดคอนะคะ สามารถใช้ดีบูนของเรานะคะ ฟื้นฟูได้ถึงระดับเซลล์เลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ จัดจำหน่ายมามากกว่า 10 ปีนะคะ ถ้าสินค้าไม่ดีจริงไม่อยู่ตลาดได้นานขนาดนี้นะคะ หากท่านไหนที่มีอาการปวดข้อ ปวดเข่า เข่าอักเสบ เข่าบวม งอเข่าไม่ได้ เข่าฝืด เข่าตึงนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาได้ที่เบอร์โทร 092-551-5153 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ